ว้าววันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้าตัวนี้กันครับ นี้ก็คือเจ้า เครื่องบินนั่นเองครับ เอา นี่ ระบบชนถอยโอ้โห เครื่องบินเครื่องร่อน มีไฟเทคด้านบนด้วยครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าเครื่องบิน ตัวต่อไปเป็นเจ้าไดโนเสาร์สไปโนซอรัส สามารถปรับระดับแขนได้
Spinosaurus.
มีไฟที่ตาและมีไฟที่ครีบด้านหลังอ้าปากงับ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 นะครับ ตัวต่อไปคือเจ้ามังกรนะครับมังกรมีลูกอยู่ในไข่ นี่นะ
Dragon.
โผล่มาแบบนี้ แล้วก็เดินไปครับ
With iron and zinc. They're totally.
นี่ก็คือเจ้าแมงป่องสกอร์เปียน
Okay.
เจ้าตัวนี้
Tyrannosaurus.
นี่ก็สไปโนซอรัส นี่ก็คือเจ้าไทเซราทอป
Okay.
Triceratops.
ครับไทเซราทอปนี่มัน สีสันน่ารักสดใสมากเลยนะครับ นี่ดูด้านบนมากดีกว่านี่โชโชเต่านั่นเอง โอ เคครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย